สวัสดีนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็มาเปิดกล่อง UNBOX พระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับ จากพระที่ส่งมาจากทางบ้านกันนะครับ โอเคนะครับ <laughs> อ่าองค์นี้นะครับโอ้โหส่งมานะครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูนะครับว่าด้านในเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ผมขออนุญาต ปิดชื่อนะครับ ผู้ส่งแล้วกันนะครับ แต่ว่า ดูจากที่ผมเขย่าดูนะฮะ มาลุ้นดูว่าด้านในจะเป็นแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต แกะก่อนนะครับ อ่ะนะฮะ นี่ครับ ด้านในมีลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างดีนะครับที่มีกล่องนะครับ ถ้าไม่มีกล่องนี้น่าจะพระน่าจะไหลนะครับ แต่แบบนี้ก็มีกล่องไว้อยู่นะครับ ก็ทำให้พระเนี่ยไม่ได้ถูกการกระแทกนะครับ ก็คืออาจจะโดนกระแทกแค่กล่องนะครับ ยังดีนะครับ โอเคครับ มาเดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่านะครับ เพราะว่า กล่องเนี่ยไม่ใช่เป็นกล่องเดิมของเขานะครับ เดี๋ยวผม มาเปิดดูนะครับว่าด้านในเป็นพระอะไรนะครับ โอเคนะครับ มานะฮะ นี่ครับ ด้านในนะครับเป็น นั่งพานชนะมารนะครับ ปีสามเจ็ดนะครับ เป็นพระปีสามเจ็ดนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ อ่ะนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้ก็ สภาพ ก็ตามสภาพนะครับ หย่อนหย่อนนิดนึงนะครับ จมูกแตะหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำการโอนเงินให้กับพี่ท่านนี้นะครับ ก็กราบขอบคุณพี่ท่านนี้ด้วยนะครับ นี่ครับบล็อกหลังหมูจุดนะครับ ให้มาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมี จะมี ร่องลักษณะ ตามแบบนี้นะครับ ท่านใดที่มีแบบนี้นะ ผมยินดีรับเช่านะครับ เห็นไหมครับ จะมีร่อง เห็นไหมครับ ชัดเจนเลยนะฮะ อย่างนี้นะครับ ท่านใดที่มีก็ยินดีรับเช่านะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อฝาบาท เนื้อนวะ เนื้อเงิน แล้วก็ชุดทองคำนะครับ รุ่นนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม ให้สำหรับพี่ๆที่ดูอยู่นะครับ เปิดกล่อง UNBOX นะครับ ก็ add ไลน์กันมานะครับ add ไลน์พิมพ์ at suthi นะครับ at suthi หรือว่า at สุทธินะครับ ต้องมีตัว at ด้วยนะครับ ก็ยินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับ ส่งรูปภาพมาได้เลยนะครับ องค์นี้นะครับ หลังจากที่ผมถ่ายคลิปเสร็จนะครับ ผมก็จะทำการโอนเงินไปให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ส่งพระเครื่องหลวงพ่อคูณ แล้วก็ไว้วางใจนะครับ ส่งภาพให้ก่อนนะครับ กราบขอบพระคุณครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีนะครับ